ลำปางถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือที่มีคนนิยมไปท่องเที่ยวกัน เนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีอากาศดีและมีทิวทัศน์โดยรอบที่สวยงาม อีกทั้งยังมีสินค้ามากมายที่มีแหล่งกำเนิดมาจากจังหวัดลำปาง หากใครที่ไปเที่ยวจะต้องไม่ลืมหาซื้อสินค้าของจังหวัดนี้ติดไม้ติดมือกลับมา โดยเอกลักษณ์ของของฝากที่มาจากจังหวัดลำปางก็คือจะเป็นสินค้าพื้นเมืองหรือสินค้าที่ผลิตจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน ซึ่งสินค้าเหล่านี้จะไม่สามารถหาได้จากจังหวัดอื่นๆ คุณจะต้องเดินทางมาซื้อที่จังหวัดลำปางเท่านั้นครับ ด้วยสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันทำให้การเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดลำปางทำได้ยากขึ้น ทางผู้จัดจำหน่ายของฝากจังหวัดลำปาง จึงได้มีการวางจำหน่ายของฝากเหล่านี้ในช่องทางออนไลน์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้าวแตนเซรามิกหรือไส้อั่วในวันนี้เราจึงได้ทำการรวบรวม สิบ อันดับของฝากลำปางรวมถึงวิธีการเลือกซื้อมาแนะนำให้แก่ผู้ที่รู้สึกอยากไปเที่ยวจังหวัดลำปางแต่ไม่มีโอกาสได้ไปกันครับ หมูยอป้าปีเป็นของฝากลำปางที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ด้วยรสชาติที่มีความอร่อยมีการผลิตที่สดใหม่ส่งตรงจากโรงงานทุกวัน คุณสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลาย ไม่ว่าจะทอดนึ่งผัดหรือยำนอกจากนี้หมูยอป้าปียังผ่านการรับรองจากอย.และ ซี โอ ดี อี เอ็กซ์ จี เอ็ม พี ว่าสินค้ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคอย่างแน่นอน อีกทั้งหมูยอป้าปีได้ถูกคัดเลือกให้เป็นสินค้าโอท็อปประเภทอาหารระดับ ห้า ดาวอีกด้วยเป็นของฝากที่ควรซื้อทุกครั้งเวลาไปเที่ยวจังหวัดลำปางครับ ของทานเล่นอย่างข้าวแตนเป็นอีกหนึ่งของฝากที่มีชื่อเสียงของทางจังหวัดลำปาง โดยทางแบรนด์ข้าวแตนคุณมณีมีการผลิตที่สดใหม่ทุกวัน ใช้วัตถุดิบจากข้าวเหนียวปรุงรสคุณภาพดีเป็นส่วนประกอบ ทำให้ข้าวแตนมีรสชาติอร่อยกรอบมีกลิ่นหอมและเก็บได้นานถึงหนึ่งเดือน อีกทั้งยังมีให้เลือกได้ถึง หก สูตรได้แก่สูตรต้นตำรับไม่มีน้ำตาลสูตรต้นตำรับราดน้ำตาลแผ่นจิ๋วไม่ราดน้ำตาลแผ่นจิ๋วราดน้ำตาลหน้าธัญพืชและหน้าพริกเผาหมูหยองมีการจำหน่ายและจัดส่งสินค้าทั่วประเทศและยังมีการส่งต่อความอร่อยไปสู่ต่างประเทศอีกด้วย ไส้อั่วของทางสบันงาการันตีความอร่อยจากโอท็อประดับสี่ดาวเป็นไส้อั่วพรีเมียมของทางแบรนด์ที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์แบบเน้นๆปรุงรสด้วยเครื่องเทศและสมุนไพรสูตรพิเศษเฉพาะของทางสบันงา มีการใช้ตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งกระเทียมหอมแดงและผักชีในกระบวนการปรุงไส้อั่วไม่มีส่วนผสมของแป้งและวัตถุกันเสีย บรรจุภัณฑ์เป็นแบบแพ็คสุญญากาศและบรรจุใส่กล่องอีกชั้นหนึ่ง ทั้งนี้ไส้อั่วมีให้เลือกทั้งหมดสองรสชาติได้แก่ไส้อั่วไร้มันสมุนไพรและไส้อั่วปลาสมุนไพรให้คุณได้เลือกรับประทานอีกด้วยครับ แหนมป้าปีเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของทางแบรนด์ป้าปีที่มีชื่อเสียงนอกจากผลิตภัณฑ์หมูยอ มีการใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดี ใช้เนื้อส่วนสะโพกหมู ปรุงรสด้วยกรรมวิธีที่สะอาดปลอดภัยและใช้สูตรเฉพาะของทางป้าปีแหนมป้าปีสามารถนำมาทำได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะย่างนึ่งทอดยำหรือนำไปประยุกต์กับเมนูอาหารอื่นๆนอกจากนี้ยังทำสดใหม่ในทุกวันและห่อบรรจุภัณฑ์อย่างดี สามารถนำไปเป็นของฝากโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางระยะไกลจะทำให้แหนมมีรสชาติที่เปลี่ยนไปเลยครับ สำหรับคนที่ชอบหวานเป็นพิเศษข้าวแตนของทางร้านอนุชาสูตรนี้ตอบโจทย์คนชอบรับประทานหวานได้เป็นอย่างดี เพราะราดน้ำตาลอ้อยบนข้าวแตนเต็มแผ่น แต่ความกรอบจะน้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับข้าวแตนแบบทั่วๆไปที่ราดน้ำตาลอ้อยน้อยกว่าข้าวแตนอนุชาผลิตสดใหม่ทุกวันและไม่ใช้สารปรุงแต่ง ทำให้ข้าวแตนอร่อยสะอาดและปลอดภัย ทางร้านอนุชาได้ส่งเสริมข้าวสารไทย โดยได้นำมาใช้ในกระบวนการผลิตข้าวแตนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไทยอีกด้วยครับ เมล็ดกาแฟคั่วสายพันธุ์อาราบิก้า มีแหล่งที่ปลูกจากแม่แจ่มจังหวัดลำปางปลูกในระดับความสูง หนึ่งพัน เมตร เหนือระดับทะเลให้รสชาติไปในโทนดาร์กช็อกโกแลต เนื้อสัมผัสเนียนนุ่มและมีเนื้อที่แน่น สำหรับผู้ที่ดื่มกาแฟที่บ้านเป็นประจำจะเข้าถึงได้ง่าย ทั้งยังเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับร้านกาแฟ เพราะนอกจากจะมีกลิ่นหอม รสชาติอร่อยแล้วยังสามารถชงได้ทั้งเมนูร้อนและเมนูเย็น ยิ่งไปกว่านั้น คุณยังสามารถเลือกระดับการคั่วของเมล็ดกาแฟได้ถึง สาม ระดับไม่ว่าจะเป็นคั่วแบบกลางคั่วแบบกลางไปจนเข้มหรือคั่วแบบเข้มคุณก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ ราชาแห่งถั่วที่หลายๆคนรู้จักกันก็คือแมคคาเดเมียที่มีคุณประโยชน์มากมาย มีส่วนช่วยในการบำรุงหัวใจ มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดคอเลสเตอรอล บำรุงสายตา มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองและอื่นๆอีกมากมาย แมคคาเดเมียอบแบบธรรมชาติของทางจังหวัดลำปางมีความสดใหม่ บรรจุภัณฑ์เป็นแบบซิปล็อกใส สามารถมองเห็นแมคคาเดเมียแบบแกะเม็ดได้อย่างชัดเจนที่สำคัญคือสามารถรับประทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยครับ โดยปกติแล้วข้าวแตนจะเป็นแผ่นทรงกลมขนาดใหญ่ ทำให้เมื่อคุณรับประทานจะไม่สามารถรับประทานได้หมดภายในคำเดียว ทางแบรนด์อนุชาจึงได้ออกแบบข้าวแตนทรงกลมให้มีขนาดเล็กลง มีความเป็นขนมมากขึ้นสามารถรับประทานหมดได้ในคำเดียว ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบรสหวาน เพราะข้าวแตนยี่ห้อนี้ไม่ได้มีการราดน้ำตาลเลย แต่ก็ยังคงความอร่อยอยู่ด้วยการปรุงรสแบบต้นตำรับของทางอนุชา สำหรับใครที่รับประทานเจหรือมังสวิรัติก็สามารถรับประทานได้ครับ เซรามิกเป็นวัตถุดิบที่สามารถนำประยุกต์เพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหม้อจานช้อนชามและอื่นๆอีกมากมาย เซรามิกมีแหล่งผลิตขนาดใหญ่และดีที่สุดอยู่ในจังหวัดลำปาง ชามกาไก่คือเซรามิกที่มีชื่อเสียงมาก มีรูปทรงที่สวยงามลายวาดน้ำรูปไก่เป็นแบบต้นตำรับ คุณภาพดีสามารถทนความร้อนและใช้งานกับไมโครเวฟได้ ทั้งนี้ชามกาไก่ยังมีขนาดให้เลือกถึง สาม ขนาดได้แก่ หก นิ้ว เจ็ด นิ้ว และ แปด นิ้วให้คุณเลือกใช้งานได้ตามต้องการเลยครับ น้ำปูหรือน้ำปูเป็นเครื่องปรุงอาหารแบบดั้งเดิมของชาวล้านนา มีความคล้ายคลึงกับกะปิแต่จะใช้ปูเป็นวัตถุดิบหลักนิยมทำน้ำปูกันในช่วงฤดูฝนหรือฤดูทำนา มีกระบวนการผลิตที่ใส่ใจทุกขั้นตอน โดยผ่านการเคี่ยวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงทำให้น้ำปูสะอาดเข้มข้นมีกลิ่นหอม มันรสชาติเค็มปราศจากการผสมของแป้งน้ำปูนิยมนำมาทำเป็นน้ำพริกน้ำปู ซึ่งนำไปปรุงอาหารได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นยำหน่อไม้แกงหน่อไม้ตำส้มโอตำกระท้อนและเมนูอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้ยังสามารถเก็บรักษาได้ยาวนาน ถ้าหากแช่ตู้เย็นเก็บได้นานถึงหนึ่งปี แต่ถ้าเก็บในอุณหภูมิห้องจะอยู่ได้ สี่ถึงหก เดือนครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด